อันนี้เห็นไหมคะโดนแดด เขาจะโตเร็ว เขาจะโตเร็วมากค่ะ ช่อเขาจะยาวเลย ค่ะช่อจะยาวเลยเถาเขาจะ ขึ้นตั้งแต่ดินนะคะ ถ้าเผื่อเขาออกดอกเนี่ยเขาจะจะติด ตรงข้อต่ออย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เขาก็จะโผล่มาเป็นช่อเล็กๆ นี่ยังนะคะ เดี๋ยวป้าน้องจะ เอาปุ๋ย นี่ก็พยายามใส่นะคะ ปุ๋ยเร่ง ค่อยๆใส่แล้วก็ฉีด อี เอ็ม เดี๋ยวจะลองเอาไข่ ต่อยแล้วตีๆค่ะ เนี่ย ตามข้อใหญ่ๆนี่ค่ะ ก็ต้องพยายามจับเขา นะคะ ถ้าเผื่ออยู่ในร่มเนี่ย ดอกเขาจะสีจางนะคะ ต้องให้โดนแดดค่ะ เนี่ยป้าน้องก็พยายาม ตัดแต่งจัดรูปทรงให้เขา อันนี้เขาจะมีแต่เถานะคะ แล้วก็เร่งปุ๋ย เดี๋ยวป้าน้องจะเอาไข่ ต่อย แล้วก็ผสมกับ อี เอ็ม แล้วก็มาลดค่ะ แล้วก็ อี เอ็ม ฉีดฉีดราดเข้า เคยตรงนี้จำได้ไหมคะ มีอยู่ช่อหนึ่ง บานเยอะมาก บานเยอะ ป้าน้องถ่ายไปปรากฏว่าคนเอารูปเนี้ยค่ะ ไปลง กันเยอะมากเลย อันนี้ที่บ้านป้าน้องนะคะ เนี่ยป้าน้องก็จะ แต่งเขา เขาจะเห็นเถาลอยอยู่ แล้วก็ตอนรดน้ำก็เอาน้ำสัตว์ ดอกแพรชมพูนะคะ เขาบานนี่เขาอยู่ในที่ร่มหน่อย ปีนี้บานช้าจังค่ะ เนี่ยบานทีละช่อสองช่อ ต้องบานเยอะๆนะคะ ถึงจะสวย มันเป็นพันไม้เลื้อยของออสเตรเลียค่ะ ต้อง ตัดกิ่งชำนะคะ เนี่ยป้าน้องปลูกมา เอ่อ เกือบสิบปีแล้วค่ะ ต้องคอยจัดแต่งเขาก่อนที่เขาออกดอก เพราะเห็นไหมคะ ก้านเขานิดเดียว ถ้าเผื่อเราไม่จัดแต่งเขาก่อนเนี่ย พอเขาออกดอกเนี่ย ไปแตะนิดนึงเนี่ย เขาจะหลุด เขาบานช่อใหญ่ๆเนี่ยค่ะ จะเหมือนสาวน้อย แต่งชุดสีชมพูมาจับมือกันแล้วก็เต้นระบำเป็นวงกลมค่ะ เป็นดอกไม้ที่ สวยหวานอ่อนโยนนะคะ มันหลายๆคนชอบค่ะ จะชอบแดดนะคะ เนี่ยเขาออกก่อน แต่เขาอยู่ในร่ม เขาก็จะไม่ค่อย โตเร็วอะค่ะ ดีไม่ดีก็จะฝ่อไปเลย บานแล้วนะคะ มีหลายช่อ มันร้อนจัด มันออกมาแล้วมัน มันแห้งไปหมด ออกมาแล้วแห้ง เริ่มบานแล้วค่ะ มันโดนแดด ร้อนค่ะ แพรชมพูไม่บานออกช่อเล็กมาแล้วก็ร่วงหมด เขาโดนแดดสีเขาก็จะจัดหน่อยนะคะ นี่แหละค่าความสวยงาม แพรชมพูป้าน้องบานนะคะ อากาศมันร้อนจัดมาก ฉะนั้น เขาเขาออกมาแล้วเขาก็จะ ขนาดรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ออกมาแล้วเขาก็จะฝ่อไป มันก็จะเหลือน้อยป้าน้องก็รีบเอาเก็บที่เขาอยู่ในร่มนะคะ แล้วเขาจะร่วงเนี่ย เอามา เสียบโอเอซิสแล้วตกแต่งเพื่อให้ เอฟ ซี เห็น ค่ะ แล้วพอดีมีพวงคามป้าน้องก็เอามา มาประดับเล่นสีสันค่ะ เห็นไหมคะ แพรชมพู นะคะ เขาจะชอบ เขาเขามาจากออสเตรเลียค่ะ เขาจะชอบอากาศหนาว พอดีช่วงนี้ของป้าน้องมาบาน เออ เลยนานหนาวไปแล้ว มันเริ่มต้นที่มันแทงช่อมาป้าน้องเห็นยี่ ประมาณยี่สิบกุมภาเนี่ยค่ะ โอ้ยอุตส่าห์ดีใจว่ามาตั้งแต่พื้น พื้นดิน ตั้งแต่โคนเลยค่ะ จนถึงข้างบน ว่าโห มันคงสวยมากเลย ไปเม็ดกว่าค่ะ แต่อากาศมันร้อนมันร่วงหมด เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ช้อนให้ดูข้างใต้เขา นี่อันนี้ยังบานไม่หมดนะคะ เขาบานไม่พร้อมกัน ถ้าเผื่อเขาบานพร้อมเนี่ยจะสวยมากเลยป้าน้องนะคะ
ภูปะ
เขาบานเดี๋ยวป้าน้องจะช้อนให้เห็นข้างล่างค่ะ อันนี้ดอก นี่เขาบานแต่ยัง ไม่พร้อมกันนะคะ ถ้าเผื่อพร้อมกันเขาจะสวย อันนี้ยังตูมอยู่ค่ะ เขาบานพร้อมกันเขาจะสวยมากเลยค่ะ เราก็กำหนดให้เขาไม่ได้นะคะ เขาชอบอยู่แดดนะคะ ถ้าเผื่ออยู่ในที่ร่มเนี่ย เขาก็จะสีจาง นี่ขนาดป้าน้อง เอา อี เอ็ม ฉีดเร่งสีแล้วนะคะ จริงๆเขาจะห้อยหัวลงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไอ้ที่ข้างบนนี่ป้าน้องเขาอยู่ในที่ร่ม แล้วก็เขา ไม่บานรวมกันป้าน้องก็เอามา เก็บมาแล้วก็แช่ อี เอ็ม เพื่อให้เขาคงทนค่ะ แล้วก็เสียบ โอเอซิส เอาไม้ปักค่ะ ธรรมชาติของดอกไม้นะคะ เขาก็สร้างสรรค์มา เป็นสิ่งที่สวยงาม เห็นไหมคะ นี่ค่ะ พวงคาม นี่ อันนี้แพรชมพูนะคะ อันนี้ธรรมชาติเขาเลยค่ะ เขาจะห้อย มีคนถามป้าน้องว่ากินได้ไหม ป้าน้องก็ตอบไม่ได้ แต่มีบางคนเขาก็เอาไป ชุบแป้งทอด หรือเอาไปลวกนะคะ แต่ป้าน้องไม่กล้าเสี่ยงอะค่ะ เพราะป้าน้องเข้าไปใน Google เขาก็ ไม่ตอบละเอียดชัดค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ที่เขาห้อย เขาบานเขาจะเป็น จับกันเป็นพุ่มนะคะ เหมือนผู้หญิงใส่กระโปรงสีชมพูเนี่ยบานๆ แล้วก็มาจับมือกันเต้นระบำ ความสวยงามของแพรชมพูกับพวงคามนะคะ พยายามป้าน้องพยายามจับภาพ ให้ได้ชัดที่สุดนะคะ นี่จะเห็นช่อนี้ เขายังบานไม่หมด ถ้าเผื่อเขาบานพร้อมๆกันจะสวยมากเลยค่ะ แต่รอไม่ได้หรอกค่ะ เพราะอากาศร้อนมาก เขาจะ เหี่ยวง่าย เขาอยู่กับต้นก็ประมาณไม่เกินสามวันค่ะ เขาก็ทยอยร่วง เห็นไหมคะ เนี่ยเขาเขาจะมีข้างล่างบานหมด แล้วข้างบนก็จะเป็นดอกตูมๆเนี่ยค่ะ ถ้ารอเขาบานพร้อมกันเนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ได้ภาพที่ เออ เยอะค่ะ มันก็จะกระจายกันอยู่ นี่ป้าน้องก็จับเขามารวมกัน ปีนี้เขาร้อนมากค่ะ เขาก็เลย เออแทงช่อออกมาแล้วขนาดรดน้ำเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ใส่ อี เอ็ม เออพ่นเข้าไปด้วยทุก เออสามวันครั้งหนึ่งเขาก็ยังเหี่ยว แล้วก็ ดอกเล็กๆเหี่ยวร่วงหมดเลยค่ะ ค่ะเขา เขาเรียกแพรชมพูเห็นไหมคะ เขา เป็นสีชมพูหวานๆ ตรงโคนเขาจะเข้ม จะมีเกสรข้างในนะคะ เขาฟ่ำหัวลงเลยจะถ่ายยาก เขามีเกสรข้างในค่ะ ป้าน้องก็พยายามโค้ดทุกมุมนะคะ ให้ เอฟ ซี เห็น เนี่ยค่ะ พยายามโค้ดทุกมุมค่ะ มุมหนึ่ง อันนี้ดอก เอ่อ กุมารทองค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นกุหลาบนะคะ กุหลาบ แล้วก็แพรชมพูค่ะ สดชื่นไหมคะบ้านป้าน้องมีเสียงนก ผีเสื้อบินมีกระเหว่า มีกระรอก บางครั้งก็จะมี ไอ้ มันจะมีนกกระจิบนกกระจอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันธรรมชาติสดชื่น บางคนก็บอกว่ารกไปป้าน้องก็พยายามแต่งนะคะ เนี่ยมะเขือพวงก็เยอะ เมื่อวานนี้เพื่อนมาก็เก็บให้เข้าไปค่ะ แบ่งปันกันกินค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ เห็นไหมคะ มีผักเช้ามาก็เก็บผักไปกิน ถือกะละมังมา